วันนี้อาร์ตี้มาอยู่ที่ร้านลาบอีสานฟอร์ตลอเดล บรรยากาศร้านไทยๆแล้วก็อาหารเป็นแบบว่าเป็นตาแซบเลย เดี๋ยวจะรีวิวร้านให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงมาดูอาหารก่อนเถอะ โอ้ยนี่คือต้มแซบค่ะ ต้มแซบเขาใส่ข้าวคั่วแบบนี้เลย กระดูกซี่โครงหมูไก่โอ้ยน่ากินมากไม่ไหวเธอ ซี่โครงหมูเป็นชิ้นๆ แล้วก็จะดูจานค่ะ จานงานวัดเลยค่ะ จานลายดอกงานวัด หายากแบบนี้ที่Floridaนะหายากมาก ชิมก่อน อ่ะ so good น่ากิน อุ้ยอร่อยมาก น้ำคือใช่เลย ต้มแซ่บซี่โครงหมู อร่อยอร่อยจัง รสชาติพอดี รสชาตินัวมากนัวไม่ไหว รสชาตินัวมากแม่ อร่อยเหลือเกิน โอ้ my god นี่ส้มตำถาดนะครับส้มตำถาด สีสันอลังการปังมากแม่ ปังไม่ไหว ปังไม่ไหว ยำเป็ด ยำเป็ดกรอบ ยำเป็ด อันนี้หมูปิ้งครับหมูปิ้ง หมูปิ้ง เธอนานๆที่แบบจะได้กินแบบว่าหมูปิ้งแบบนี้ อร่อยอร่อยดูสิ เหมือนเมืองไทยมากเลย ไทยมากๆ ไทยไม่ไหว ไทยไม่ไหวแม่ ไทยไม่ไหว เปิดข้าวเหนียวนุ่มๆอุ้ยข้าวเหนียวนุ่มๆ มีควันแล้วก็หมูย่าง ตำถาด ดูชามะนาวนี่มีชามะนาว ชามะนาวปังมากแม่ ชามะนาว ชื่นใจอร่อย มาแล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้นะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่า Lettuce wrap ดูว่าเนื้อข้างในเป็นอะไร จะเป็นไก่คั่วแบบนี้ แล้วก็ใส่กับหมี่กรอบ wrap นะครับผม เนื้อไก่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะชิมให้ดูก่อน
You know where
นัวมาก มีกรอบนัวๆ อร่อย มาถึงของโปรดของเขาก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก My God มากแม่ ปังไม่ไหว มีตับด้วย แคบหมูลูกชิ้น ชิมน้ำก่อน ชิมน้ำก่อนหนึ่ง น้ำเลือดดิก็หนึ่งน้ำเลือดก่อน โอ้ย ไม่ต้องปรุงเลย เลิศกินก่อนไม่ไหว ต้องใส่อะไรมาฮะเครื่องพวงมีน้ำส้ม โอ้นะคะเขาก็เอาโต๊ะมาต่อให้อาร์ตโต๊ะจากฝั่งนู้นมาต่อฝั่งนี้เพราะว่าโต๊ะไม่พอเธอไม่ก็เอาโต๊ะต่อโต๊ะสุดฤทธิ์ โอเคนะคะเครื่องปรุงมีน้ำพริกตัวนี้ด้วย แล้วก็มีพริกป่นน้ำมันน้ำตาล
น้ำตกหมูย่างจ้านี่น้ำส้ม
เอาฉัน นึกว่าจบแล้วไม่ก็น้ำตกหมูย่างก็มาว่ะเฮ้ย หากินยากนะครับที่ Florida เห็นไหม เนื้อแล้วก็มีใบสะระแหน่มีถั่วฝักยาวสีเขียวด้วยหาทานยากนะครับแบบนี้นะครับผมลองกินดูก่อน <laughs> นัว <laughs> นัว ใส่ถ้วยนะครับผม ตับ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  กินถ้วยเล็กๆให้เป็นมารยาทค่ะมีผู้เป็นผู้ดีต้องกินแบบถ้วยเล็กๆพอนะครับผมแบบนี้นะครับผมแบบนี้แล้วเดี๋ยวพอเช็คเครื่องปรุงก่อนนี่เขาเอาน้ำส้มแบบนี้น้ำส้มแบบว่า homemade อย่างนี้ส้มๆเปรี้ยวๆอย่างนี้นะกึด เหยียบน้ำส้มแบบนี้ เขาชอบกินหวานน้ำตาลนิดนึง น้ำตาลเพิ่มความหวานหน่อยปรุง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  แล้วก็เดี๋ยวเอาพริกป่นนิดนึง พริกป่นหน่อยใส่ลงไปปุ๊บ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 แบบนี้อีนี่ก็น่ากินอีนี่ก็น่ากินน่ากินหมดเลย น่ากินทุกอย่างเลยนะครับผมน่ากินมากตกคือไม่ไหว ไม่ไหวอร่อยมาก อิ่มไม่ไหวแต่น้องเขาบอกว่า รวมมิตรอร่อย เดี๋ยวจะขอชิมรวมมิตร อร่อยมากอิ่มมากจ้ะแม่ นี่เมนูหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมมี spring roll calamari เจอ beef เป็นอย่างนี้ต้มข่าต้มยำต้มแซ่บนี่ มีส้มตำด้วย
ร้านนี้กำลังเปิดใหม่ที่ฟอร์ตลอเดลนะครับ เวลาช่วงประกวด Miss Universe อาร์ตี้จะต้องไปกินอีกรอบหนึ่งแน่นอน เพราะว่ามันอร่อยมากรสชาติไทยๆวันนี้กินหลายอย่างลองชิมดูแล้วอร่อยทุกอย่าง
มีสั่ง to go กลับบ้านด้วย แล้วก็นี่กิน อันนี้กินไม่หมดเท่ากับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดไม่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเมื่อกี้แล้วก็
หวังว่าคงชอบคลิปนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ลาบหมูน้ำตกแล้วก็
วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง
ไอห่อร้านเมื่อกี้เอากลับบ้าน
Arty Florida ไว้ด้วยนะครับ
ว้าวมาดูว่ากินอะไรบ้างวันนี้มีนี่เห็นไหมเห็นไหม
เพราะว่า เราก็จะตามติดนางงามจักรวาลทางช่องนี้เหมือนกัน วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ดูวิธีกินดูว่ากินอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูบิลว่ากินอะไรบ้างวันนี้ไม่กินอะไรบ้างก่อนนะครับไม่กิน เนี่ยดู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 เอาดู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 เอาอุ้ยโถเสียวซ่า